เคยไหมครับ ที่เราอยากให้ทุกที่ที่เราทำงานเป็นมากกว่าที่ทำงาน แต่เป็นที่ที่หัวใจได้เติบโต วันนี้ผมอยากชวนคุณไปรู้จักสำนักงานศึกษาธิการภาค 12 ผ่านหัวใจของคำว่า คุณธรรม องค์กรที่ไม่ได้แค่พูดถึงความดี แต่ลงมือทำดีอย่างเป็นรูปธรรมในทุกมิติ เพราะเราเชื่อว่าความดีไม่ใช่สิ่งไกลตัว แต่มันเริ่มได้จากพวกเราทุกคน เราประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน ที่จะสร้างองค์กรต้นแบบที่อิ่มด้วยคุณธรรม ภายใต้ 5 หลักคุณธรรม คือ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู เราไม่แค่ตั้งเป้า แต่กำหนดเส้นทางให้ชัด ผ่านกิจกรรมที่ลงมือทำจริงในทุกหลักคุณธรรม ในด้านพอเพียง เราพัฒนาทักษะชีวิต โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวัน ด้านวินัย เราสร้างวินัยทางการเงิน ให้บุคลากรจัดการงบประมาณอย่างมีแบบแผน ด้านสุจริต เรายืนหยัดอย่างโปร่งใส ไม่รับของขวัญ ไม่รับผลประโยชน์ทับซ้อน ด้านจิตอาสา เราใช้หัวใจทำความดีกับกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ และช่วยเหลือชุมชน ด้านกตัญญู เราอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ผ่านกิจกรรมวันสงกรานต์ที่เต็มไปด้วยความรัก ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่ภารกิจของหน่วยงาน แต่มันคือความตั้งใจของคนในองค์กร เรามีแผนงานที่ชัดเจน มีทีมงานที่รับผิดชอบและเดินหน้าอย่างจริงจัง ทุกก้าวของเรามีการประเมิน เรียนรู้ ถอดบทเรียน และพัฒนาต่อเนื่อง เรายังเชิดชูบุคลากรต้นแบบ ที่ดำรงตนตามหลักคุณธรรมทั้ง 5 ข้ออย่างน่าภูมิใจ เราไม่ลืมฟังเสียงของเพื่อนร่วมทาง ผ่านแบบสำรวจความคิดเห็นเพื่อปรับปรุงต่อไป ความดีที่เกิดขึ้น เราเก็บไว้ไม่เงียบ แต่เผยแพร่ให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปด้วยกัน ทั้งหมดนี้คือภาพจริงขององค์กรคุณธรรม ที่ไม่ได้อยู่ในกระดาษ แต่อยู่ในชีวิตจริง เราอยากเป็นตัวอย่างที่ดีให้หน่วยงานอื่นๆเห็นว่า ความดีสร้างได้ วันนี้ถ้าคุณรู้สึกอบอุ่นกับเรื่องนี้ ขอฝากแชร์ต่อ เพื่อขยายแรงบันดาลใจนี้ไปอีกหลายหัวใจ เพราะเราเชื่อว่า ความดีจะงอกงามเสมอ เมื่อหัวใจเราเดินไปด้วยกัน